โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวเคส iPhone สิบสาม mini นะครับ เป็น silicone case with magsaft นะครับผม เป็น product red นะครับผม โอเค แล้วก็ช่วงท้ายเราจะมาเทียบกันกับของแท้กับของเทียบว่ามันจะต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกเรามาดูแกะกล่องก่อนเลย ตรงนี้จะมีติ่งให้ดึงนะครับ เราก็ฉีกออกมา แล้วก็ นี่ครับจะมีที่ดึง แล้วก็เปิดออกมานะครับผม ข้างในนะครับก็จะมีเคสนะครับผม แล้วก็จะมีกระดาษนะครับผม นี่เป็นกระดาษอะไรก็ไม่รู้นะครับ เผื่อใครซื้อมาจากในเว็บแล้วก็ซื้อมือสองมาจะได้รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เคสตัวนี้นะครับก็จะมีของในกล่องเพียงแค่นี้นะครับผม ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเคสกันนะครับ ผมก็จะถอดออกเลย ชุบ ข้างในนะครับก็จะมีตรงวงตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวแม่เหล็กนะครับ เป็นแมกเนตนะครับผม แล้วก็ข้างในจะปุด้วยผ้ากำมะหยี่หรือว่าผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับผม นุ่มเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแข็งๆนิดนึงนะครับผม <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเปิดเครื่องแล้วก็ปิดเครื่องนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตรงปิดเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงที่ชาร์จนะครับผม ข้างหลังกล้อง เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กับตัว iPhone กันนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ดฝุ่นทางด้านหลังก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มีฝุ่นโอเค ปัดฝุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลย ชุบ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ จะมีโลโก้นอนติกสีแดงขึ้นมานะครับผม เหมือนเมื่อกี้นะครับผม ก็แค่นี้นะครับ อันนี้ก็ด้านหลังก็จะพอดีกล้อง
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับ
อะไรวะเนี่ย
วิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมา
ข้างหลังนะครับ ปุ่มก็ตรงทุกอย่าง เพราะมันเป็นของมันอยู่แล้วนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีกลมกลืนกับตัวโทรศัพท์เลยนะครับ ซึ่งเป็น Product Red เหมือนกันนะครับ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิดนะครับ เปิดปิดเสียง เราก็ต้องใช้นิ้วแงะนิดนึง เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ล็อกหน้าจอที่ชาร์จนะครับ โอเค โอเคครับ ต่อไปเราจะมาเทียบของที่เป็นของแท้กับของปลอมนะครับผม อันนี้ลักษณะของแท้ดูอันดับแรกดูสี แต่ที่จริงสีที่ซื้อซื้อมามันไม่ได้สีเดียวกันอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นสีแดง อันนี้เป็นสีโรสที่เป็นสีอะไรนะ สีดอกกุหลาบนะครับผม ซึ่งข้างในก็จะมีตัวหนังสือเขียน ซึ่งของปลอมจะเขียนชัดกว่านะครับผม เป็น iPhone Design by Apple California นะครับผมข้างในนะครับ แล้วก็กำมะหยี่ของตัวของแท้จะรู้สึกว่าจะนุ่มกว่านะครับ ของปลอมจะดูสักๆ แล้วก็ตอนอันนี้ตอนที่ซื้อมามันจะขาดนิดนึงอยู่ตรงอยู่ตรงตรงนี้นะครับผมถ้าจะถ้าสังเกตเห็นนะครับ นี่มันจะมีขาดอยู่ตรงนี้ ส่วนนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่างกัน อันนี้จะดูอ่อนๆกว่า อันนี้จะดูแข็งกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ของแท้เวลาใส่นะครับ มันก็จะมีโลโก้ขึ้นแบบนี้สีแดงแบบนี้นะครับผม ก็จะหลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ที่ดูของแท้ของจริงนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มี magsaft นะครับผมข้างในนะครับโอเค อันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม โอเคครับ ต่อไปเราจะมาลองชาร์จกับตัว Wireless Charge นะครับ ซึ่งเป็นตัว Magnetic นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ของ Apple นะครับ อันนี้เป็นของ Blue Box นะครับผม ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตอนซื้อต้องดูดีๆนะครับ ว่ามันเป็นรอยไหมนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อครับ มันเป็นรอยเยอะมาก เหมือนเอาของมือสองมาขายนะครับ อันนี้ผมซื้ออยู่ iStudio เซเว่น นะครับผม สาขาลาดพร้าวนะครับ ตอนที่ผมเอาไปเปลี่ยนเขาก็บอกว่ามันมันมีลักษณะเหมือนใช้แล้วทุกตัวเลยนะครับ โอเคผมบ่นจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวลาชาร์จนะครับ อันนี้ผมชาร์จกับเอ่อ power bank นะครับ ดูว่ามันจะเข้าไหมนะครับ เวลาเสียบนะครับ ก็จะติดแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะเข้าแบบนี้เลยนะครับ เวลาดึงเขย่ามันก็จะไม่ออกนะครับผม ซึ่งตัว iPhone สิบสาม เนี้ยเราไม่ต้องมีเคสมันก็ดึงได้อยู่แล้วนะครับผม ไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้มีเคส มี magnetic มันก็จะดีขึ้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองกับตัวของที่เป็นของปลอมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันชาร์จเข้าไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดนี้ก่อนนะครับ โอเค ต่อไปเรามาลองใส่ที่เป็นของปลอมดูนะครับ โอเค ชาร์จ เปิดไว้อยู่ โอเค จะติด อันนี้ก็ชาร์จเข้านะครับ ชาร์จเข้าเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ติด นี่ หลุดแล้วนะครับผม เพราะว่ามันไม่มี magsaft ที่อยู่ข้างหลังของตัว iPhone ไอตัวเคสนะครับ มันจึงทำให้ดูดไม่ติดนะครับผม โอเค ก็จะเห็นความแตกต่างกันแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ วันนี้ผมก็จะมีจบการรีวิวเคส iPhone เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ